ร้อนเพิ่นว่า วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ ex Astris กัน ก่อนหน้านั้นก็ เข้าอินโทรกันละกัน ป่า
When my sweet eyes seem so far, I wish upon a star. Je vois la vie en rose. And the beauty of the song reminds me we belong together in a soul.
อันนี้เป็นคลิปแนะนำแล้วก็วิอาประวัติอาไม่สิมันคือประสบการณ์การเล่นนะกัน เอาละเรามาเริ่มตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วกัน คือตอนแรกที่ผมซื้อเกมนี้มาก็เพราะว่า เกมนี้มันเป็นค่ายของค่าย เอช จี แล้วแบบว่ามันเหมือนคน อ่า ซิมของบริษัทเกมอ่ะคุณแบบว่าเกมนี้อ่าของบริษัทนี้บริษัทนี้ทำเกมแล้วแล้วก็ซื้ออะไรประมาณนั้นนะคุณโดยมีผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นซิม HoYoverse ก็ก็เล่นเกม HoYoverse ทุกเกมแล้วก็ด่าเกมทุกเกมเหมือนกันแต่ตอนนี้กำลังอวย Star Rail นั้นว่า ไม่ต้องคุยถึงขันแล้วกัน อ่า โดยเกมนี้นะครับมันให้ประสบการณ์ที่แตกต่างสำหรับผมมากๆเลย เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกมาเกมออกจะน่าเบื่อ ก็ ก็ turn-based แล้วคุณมันจะอะไรมากคือเรายังมี combo น้อยตัวละครน้อยอะไรพวกนั้นน้อยอยู่แบบ มันก็ combo ได้แต่ มันน้อย อะไรประมาณนั้นนะคุณ แต่ก็ประมาณ ช่วงเจอ mini boss ตัวแรกแล้วกันเจอ mini boss ตัวแรกก็มันเริ่มแล้วว่าเชี่ยเรา combo แบบนี้ได้หรอวะแบบนั้นได้หรอวะ เพราะว่าตอนนั้นน่าจะแจกตัวที่สามมาแล้วนะรู้สึก หรือยังวะ น่าจะยังยังยัง ตัวที่สามต้องออกมาจากนั้นโอเคโอเค อย่างคือเรายังมีสองตัวอยู่แต่เวลเราเยอะขึ้นทำให้เรามี combo เยอะขึ้นเกรด attack ของเราก็เยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นแล้วก็เลยแบบว่าเชี่ยเกมเริ่มมันละเริ่มสนุกเริ่มสนุกขึ้นละโอ้โห แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้มันมีเคาน์เตอร์ ซึ่ง turn-based เนี่ยนะมีเคาน์เตอร์ อะไรประมาณนั้นนะแบบ เชี่ย turn-based ได้มีเคาน์เตอร์ เพื่อ อะไรประมาณนั้น แต่ ไอ้ที่การได้เคาน์เตอร์เนี่ยมันทำให้เราแบบสร้าง อ่า combo ของเราได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ โจมตีการ์ดมันได้ประมาณนึงแล้วมันแล้วมันแล้วจนมันโจมตีมาเราจะต้องใช้ V ในการ break การ์ดของศัตรู ก็ทำให้เราต่อ combo ต่อ combo อย่างต่ำก็หกสิบ combo อะไรประมาณนั้นมันมันเริ่มสนุกขึ้นแรกๆก็สามสิบ สี่สิบหลังๆมาหกสิบจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบผลทำสูงสุดน่าจะหนึ่งร้อยสามสิบกว่าไม่ก็หนึ่งร้อยหกสิบกว่า นั่นแหละเกมมันเลยรู้สึกว่าเชี่ย เนี่ยเกมที่แบบ เป็น turn-based ที่รู้สึกสนุกแล้วก็น่าจะไม่มี เกมไหนทำเพราะมันอินดี้เกิน อ่ะพูดถึงอินดี้แล้ว เกมนี้เป็นเกมซื้อ ไม่ใช่เกมกาชาซื้อรอบเดียวจบรอบเดียว แล้วก็เล่นออฟไลน์ได้ด้วย คุณต้องคิดว่าแปลกไหมล่ะเกมสมัยปีสองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสาม แต่ เป็นเกมซื้อ ใช่มันแปลก เพราะเกมหลายๆเกมมันชอบเป็นแบบ service ที่แบบว่า อ่าพัฒนาต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวละครใหม่ตัวละครใหม่ตัวละครใหม่อะไรประมาณนั้นแต่เกมนี้มันมาแบบ แบบเนี้ย มันเลยแปลกสำหรับผมเออคิดว่า ลองซื้อเก็บไว้ดีกว่าเพราะว่า เราก็ซิม เอช จี แล้วเนาะก็ ซื้อมาก็เล่นได้ประมาณนั้นแหละคุณ โดยนี่จะเป็นพวก footage ที่ผม ลอง อ่านี้มาโดยผมใช้ในการเชื่อม ระหว่างคอมกับโทรศัพท์เอาแล้วก็อ่านอาจอ ประมาณนั้นมาก็เลยคิดว่า คุณคิดว่าไง เกมมันสนุกดีใช่ไหมล่ะสำหรับผมแม่งสนุกนะ ส่วนพวกสเปคก็อย่าหวังเลยคุณก็คือเครื่องผมมัน มันกี่ปีแล้วอ่ะมันสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าคุณเล่นเกมปีสองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้แค่นี้ก็บุญแค่ไหนนะคุณ เล่น Genshin ยังไม่ได้เล่น Honkai Star Rail ยังไม่ได้เลยคุณเออ มันได้ประมาณนี้ผมว่าสุดยอดละสำหรับผม พูดอะไรอีกต่อดี gameplay ต่ออีกรอบแล้วกัน gameplay แนะนำอ่าบอกก่อนเลยว่าคนไหนที่ไม่เหมาะมันไม่เหมาะกับบางคนอยู่เพราะว่าเกมนี้มันใช้ reflex ค่อนข้าง รุนแรง แปลว่า reflex วัยรุ่นอ่ะคุณ คือ combo ไม่ดิการเคาน์เตอร์ คือเราต้องเคาน์เตอร์ให้ถูกจังหวะเหมือนเล่นพวก Sekiro อะที่เราต้องแบบว่ากดป้องปัดป้องให้ถูกจังหวะ เราถึงจะสามารถปัดป้องและป้องกันได้ ถ้าเราทำแบบนั้นอะไม่สำเร็จอะบอกเลยว่าเลือดแบบหายหายเรื่อยๆหายเรื่อยๆหายเรื่อยๆบางตัวมันตีมันไม่ได้ตีแบบรอบเดียวอะบางตัวมันตีต่อเนื่อง บางตัวแบบมาตีเป็นจังหวะตีเสร็จปุ๊บง้างนิดหน่อยให้เราดูมีจังหวะหน่อย แต่ไม่อะบางตัวแบบ ยิ่งบอสอะบอสใหญ่ตัวแรกอะ มันตีซะแบบโอ้โห มันไม่กะเลี้ยงเราเลยนี่หว่ามันตีเสร็จปุ๊บมันตีต่อ บางครั้งมันตีแล้วมันเปลี่ยนสีต่างหากมันตีจากสีแดงก็ต้องใช้หยานในการ combo อ่าในการ อ่าปัดป้อง แล้วจู่ๆมันตีเสร็จปุ๊บมันก็เป็นเปลี่ยนเป็นสีฟ้าที่เราต้องเปลี่ยนเป็น V ในการอ่าเคาน์เตอร์ โอ้โห อะไรครับเนี่ย แต่ก็สนุกดีสำหรับผมไม่มีเกมไหนทำได้ประมาณนี้แล้วนะมั้งคิดว่านะ โดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เกมมันราคามันเท่าไหร่นะสามร้อยกว่าๆซึ่งราคาต่ำ มากคิด ต่ำไหม นั่นก็ต่ำอยู่แหละมั้ง คิดว่านะ เอาเป็นว่าถ้าคนอยากลองซื้อก็ลองซื้อมาได้ เพราะว่าเกมมันแบบว่าเกมจาก Play Store ก็น่าจะมีการ refund เล่นประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะแล้วลอง refund ก็ได้ ถ้าคุณไม่ชอบนะ เกมมันก็ turn-based อะคุณ คือ turn-based มันก็เฉพาะคนอยู่แล้วอะ แต่อันนี้มันเป็น turn-based อ่า hack and slash ก็เลยคิดว่า เรามาลองหน่อยก็ได้มั้งคิดว่า เกมมันแปลกเกมมันดี แล้วก็ลอง อ่าเปิดใจให้มันลองดู แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบก็ ไม่ต้องลองก็ได้ เพราะว่า ลองมันเข้า พี ซี ก็ได้ ถ้าคุณถ้าว่างั้น เพราะว่า คิดว่าคิดว่ามันต้องลง พี ซี บ้างแหละ แต่ถ้ามันไม่ลงก็ <sighs> แย่ว่ะ อะไรประมาณนั้นแล้วกัน เอาล่ะ จบอ่านรีวิวเกมแค่นี้แหละเดี๋ยวเป็นการพูดคุยเล็กๆน้อยๆ แล้วก็หลังจากนี้อาจจะไม่ได้มาลงคลิปยาวๆอีกรอบหนึ่งเพราะว่า อืม สอบนั่นแหละ เอาล่ะ บ๊ายบายครับ